สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ2ตัวบนนะครับจะปรับสูตรมาจากเลขดับ3ตัวบนนะครับปรับให้เหลือ2ตัวนะครับผมนะเพื่อนะครับจะได้ ไม่ได้หลุดเยอะนะครับเพราะว่าส่วนมากเลขหลักร้อย จะดับหรือว่าจะหลุดเยอะกว่าก็เลยปรับเป็น2ตัวบนแล้วกันนะครับในส่วนสถิติตั้งต้นนะครับผมนะผมจะนำเสนอวันที่1พฤศจิกายน65แล้วกันแต่จริงๆแล้วก็ ตั้งแต่1มีนา65นะครับแต่ผมจะให้ดูในส่วนของวันที่1พฤศจิกายน65นะครับผมนะเราได้เลข2เป็นเลขดับนะครับออก06นะ สูตรก็จะเป็นหลักแสนและก็หน่วยครั้งที่3 นะครับก็2นะครับดับออก06นะครับดับอยู่นะครับเลข2 2ดับอีกมาที่89นะครับ2ดับอยู่8ดับนะครับ1ธันวานะครับ ออก05 8ดับอยู่นะครับผมแล้วก็16ธันวา2ดับออก93นะครับ2ดับอยู่30ธันวา65นะครับ3ดับนะครับ96นะครับ3ดับอยู่ วันที่17มกราคม66นะครับ1ดับออก19อันนี้คือหลุดนะครับหลุดนะและก็ในส่วนของ1กุมภาพันธ์66นะครับ1กุมภาพันธ์66 1กุมภาพันธ์66 7นะครับ7ดับมาที่11นะครับ7ดับอยู่16กุมภาพันธ์63นะครับมาที่17นะครับ3ดับอยู่1มีนาครับ8นะครับ8ดับออก52นะครับ8ดับอยู่นะครับและก็ในส่วนของ16มีนานะครับผมนะเราได้เลข2เป็นเลขดับ2ตัวบนนะครับ2ไม่มาหลัก10บนหลักหน่วยบนนะครับก็คือตัดเลข2ออกนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะเป็นแค่แนวทางของสูตรเท่านั้นแสนหน่วยครั้งที่3นะครับลองใช้หลักแสนแล้วก็หน่วยครั้งที่3มาบวกกันจะได้เลข2เป็นเลขดับ2ตัวบนอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ